โอ๊ย นุชสี่คือเฮ็ดจังซั่น
สุดยอด
โกโลโกโซ เสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมนะคะ
เป่าเขาเลย เป่า เป่าเขาเลย เขาเลย กูจะกินเบียร์
ฝากทีมงานนำน้ำให้นักกีฬาด้วยนะครับ
ขายกันเลย
พี่หมี พาไปประมาณ
พี่แหลวล้มไปแล้ว
นี่ครับ ไม่ได้กินเหล้า มาแล้ว พี่หมีพาไป โอ้
ไปเลยครับ อุ้ย เบอร์ 9 นี่แม่ เอาดีๆ นะแม่เอ้ย
วอลเลย์ไม่ชนะไม่เป็นไร วอลเลย์แพ้ไม่เป็นไร เอาโดดเตะเอา
เบอร์ 9 เบอร์ 9 เอ เอ
หัวหน้าสีเขียวปุ๊บ ข้ามเด้อ
โอ๊ย นุชสี่คือเฮ็ดจังซั่น
สุดยอด
โกโลโกโซ เสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมนะคะ
มีลูกชิงนะคะ
อีกสองลูกนะคะ อีกสองลูก อีกสองลูก ก็เป็นตาอยู่แล้ว
แม่ แม่ กะแลนคักกันสัว
เรื่องเพชรหาเสื้อได้แล้ว
อีกลูกเดียว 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 อีกลูกเดียว
อีกหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก
อีกหนึ่งลูกนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ
เอาดิว ดิวอีก ดิวอีก
ดิวอีก ดิวอีก
สู้เขา สู้เขา
Good morning. ตอนนี้ขอยาดมยาหอมให้เน่ๆ เลยนะคะ
บ่เป็นตาอยู่ เดี๋ยวอีกลูกนึงก่อน อีกลูกนึง
ก็แล้วก็ส่ง
อีกหนึ่งลูกเป็นลูกเกมนะคะ อีกหนึ่งลูกนะคะ สู้ๆ นะ ไอ้เต้ามือขวา ว่าเป็นตาอยู่
ดีแล้ว ดีแล้ว สู้เขาแม่ สู้เขา ถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะคะ ลุ้นมาก ลุ้นมาก
อีกสองลูกนะคะ อีกสองลูก โอ้โห
งาม
อีกหนึ่งลูก ไม่อ่านแล้วหรอกนะ
ไม่อ่านแล้วเป็นหยัง เดี๋ยว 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 อีแม่บอกเล่นเป็นหยัง มันเป็นสันนิบาตบอก
คือใกล้สิขาดแล้ว โอ้ย ขาดได้ตั้งแต่ โอ้ย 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 จะอยู่ โอ้ย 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 โอ้ย
ลูกวินาทีนะคะ ลูกวินาที
สองลูก ออกไปสีชมพู อีกหนึ่งลูกเกมนะคะ เป็นลูก
จะวางลูก
มันตื่นเต้น สองลูก
เราให้เสิร์ฟนะ ขอถามได้ว่าเป็นยังไงว่ามีหมานี่แล้ว
เอาให้ดื้อเลยเด้อ โอ้ย
อีกลูกเดียว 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 อีกลูกเดียว
สีชมพูนะคะ
ยาว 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 เฮ้ย ยัง
อีกสองลูก
โอ้ย มันเอาเมื่อยบ่
อีกสองลูกนะคะ เออ นิ้วไปเรื่อยๆ นี่จะว่าลูกเสิร์ฟไปเรื่อยๆ นี่ นี่
ตอนนี้ 21 ต่อ 20 นะคะ
แม่
ถ้าสีชมพูได้เป็นว่าสีชมพูชนะ แต่ถ้าสีเขียวได้ก็ดิวอีกสองลูก ยอดมาก เก่งมาก เก่งมาก สุดยอดมาก เป็นอะไรเป้าหน้ามาเนี่ย นี่นาทีเดียว
เสียดายอ่ะ ดับนับประมาณหันหลังดับสูสีละเสียดาย
อีหลี ไม่ มันหายตั้งหลายลูกแล้วก็ตีตามมาเนี่ย ทำไม อุ้ย สูสีมาก สนุกมากแบบนี้ เออ เติมหวาน
ทีมผสมทีมผู้หญิงกับทีม